สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ไซปรัสเอาชนะลิทัวเนีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ลาซิ่งฟอร์โรสเสมอปูกอสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอเดนเซ่เสมอมิรันเดสสองประตูต่อสอง เรอัลโอเบโดเอาชนะเออิบาไปสองประตูต่อหนึ่ง กาตาเคนาเสมออาบาเซนเต้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และบีเรอัลบีเสมออันดอร่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ คัมบูเสมอโรดาเจซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และ เอ็ม วี วี มาดริดพ่ายกับนั่น เอ็น เอ ซี เบด้าไปหนึ่งประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่ม ฮังการีเอาชนะมอนเตเนโกรสามประตูต่อหนึ่ง เซอร์เบียเสมอบัลแกเรียไปสองประตูต่อสอง สวีเดนเอาชนะเอสโตเนียไปสองประตูต่อศูนย์ เบลเยียมเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปห้าประตูต่อศูนย์ สกอตแลนด์เสมอนอร์เวย์สามประตูต่อสาม บอสเนียพ่ายสโลวาเกียไปหนึ่งประตูต่อสอง ลิกเทนสไตน์พ่ายกับด้านลักเซมเบิร์กไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ไปสองประตูต่อศูนย์ และสเปนเอาชนะจอร์เจียไปสามประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ